สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ longdrip Channel อี พี ที่ สามสิบ วันนี้ก็จะมาต่อจากคราวก่อนที่ได้ unbox ตัว BB11 จะเป็นยังไงไปดูกัน ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาคั่วลาวโบลาเวนตัว Wash Process ไซส์ สิบหก ด้วยเครื่องเนี้ยที่ผมซื้อมามันจะเป็นรุ่นที่ต่อกับ Artisan ได้ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยจะใช้แท็บเล็ต พี ซี Windows นะครับ เป็นของ Fujitsu เพื่อมาคุมเครื่องนี้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลองมาลองดูกัน ก็เริ่มจาก เปิด drum อ่าจะได้ยินเสียง ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงไหมนะ เสียงแบบนี้ นะครับ ก็จะเห็นว่า drum มันเริ่มแล้ว ทีนี้ผมก็จะเปิด burner ร้อยไปเลย เพื่อให้เครื่องมัน warm up ก็คือจะเผาถังให้ความร้อนสักประมาณ สองร้อย นี่จะเห็นแล้วเป็นสีแดงๆขึ้นมานะครับ ก็คือมันร้อนและพัดลมเครื่องเปิดเบาๆสักสิบแล้วกัน ก็ต้องบอกว่าเสียง drum ดังกว่าที่คิด ในคู่มือเนี่ยจะบอกไว้ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้แผงวงจรมันร้อนเกินไปให้เปิดพัดลมทำความเย็นเม็ดกาแฟด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะเป่าตัว พี ซี บี ข้างหลังเครื่องด้วย อ่ะ ผมก็จะเปิดปึ๊บ เสียงดังกว่า drum อีกนะครับเนี่ย ไหนลองจับดูซิว่ามันดูดอากาศแรงไหม ก็เรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมคงเอาเม็ดออกมาเทใส่ตะแกรงแล้วก็เป่าพัดลมเองดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว เอาละครับ ตอนนี้ถังเราก็ สองร้อยแล้ว ผมจะหรี่ไฟลงให้เหลือสักยี่สิบ แล้วก็จะกดสตาร์ทเพื่อเริ่มแล้ว ชาร์จ อ่าใส่เข้าไปแล้วผมก็จะเร่งไฟกลับไปเป็นร้อยหนึ่ง เพื่อให้มันโซกความ ร้อน นะครับ ก็ ใส่เข้าไปได้สามสิบวิแล้วผมก็เปิดไฟกลับไปเป็นที่ร้อยใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ก็จะดูว่า turning point จะขึ้นมา ที่กี่นาทีและกี่องศานะฮะ โอเค Turning Point อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่องศาก็ สูงไปนิดนึงสำหรับความชอบแต่ก็รับได้ นะครับก็ เขาน่าจะใจเย็นกว่านี้ เอาละครับตอนนี้ อาร์ โอ อาร์ เราไต่ไปที่ เก้า สิบ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่า เราจะสามารถเอา simulator ขึ้นหน้าจอได้ไหมนะ ไว้เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้ อาร์ โอ อาร์ เราเนี่ยค่อนข้างจะตันอยู่ที่แถวแถวสิบสาม สิบสี่แล้ว จากที่พุ่งพรวดขึ้นมานะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมนะ อืม ตายอยู่ที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ ก็ถ้ายังไงเนี่ยจะไม่ปรับความร้อนแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า อาร์ โอ อาร์ เนี่ยต่ำกว่าที่ต้องการ ปกติก็คือจะให้มันชูดไปที่ ยี่สิบ แล้วค่อยๆปรับลง อ่าตอนนี้ อาร์ โอ อาร์ เราไต่กลับขึ้นไปอีกแล้วนะครับมันฟลิกซะแล้ว คั่ว BB11 ครั้งแรกจะหมูหรือจ่า อ่าหยิบออกมาดูกันบ้าง จะเห็นว่า ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมนะแต่มีควันออกมาตรงนี้แล้ว ก็จะเร่งพัดลม สักนิดหนึ่งสักสามสิบ อ่า คือตัวกรองควันนี่ ช่วยอะไรได้บ้างไหมนะ เดี๋ยวจะลด burner ลงนะครับตอนนี้เหลือสักแปดสิบ ค่อยๆกระดึบ โอเค หายเขียวแล้วเริ่มเหลืองแล้วก็จะ mark ว่า dry end ห้านาทีสิบห้าวิ นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะอยากได้ browning phase สัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เดี๋ยวจะลดไฟลงอีกเหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ก็จะดูว่าให้ อาร์ โอ อาร์ เนี่ยเหลือให้ได้สัก สิบ จะเป็นไปได้ไหมนะ ไฟคุมยากกว่าที่คิดนะครับเนี่ย อีกสักพักหนึ่งจะลดอีกสิบ อึด เพิ่มพัดลม first crack แล้วไวมากหกนาทีกว่าตายแล้ว พัดลมเจ็ดสิบเลยดีกว่า ถ้าเริ่ม crack แล้วไม่งั้นมันจะกลายเป็นกาแฟกลิ่น smoky ไฟ burner ผมก็จะยิ่งลดลงไปอีกนะฮะ ทุกอย่างมันไปไวมากเลยนะครับเนี่ย เดฟสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังสวย อืม ตัดไฟแล้วจุ๊บ แล้วก็เปิดเกะรอ นบแล้วครับ คั่วเสร็จแล้วได้กาแฟออกมาแล้วนะฮะสีก็สวยมากเร็วมากด้วยอ่าเดี๋ยวผมจะออฟไปก่อน อ้าวเวรกรรมกด save ก่อนถ้ายังไงเนี่ยตามคู่มือนะครับเขาไม่แนะนำให้คั่วเสร็จแล้วปิดเครื่องเลยเพราะทุกอย่างมันจะยังร้อนอยู่อย่างน้อยเนี่ยการเปิดเครื่องไว้เราก็ยังจะเปิดพัดลมระบายอากาศได้ ก็นี่แหละครับคั่วรอบแรกถือว่าจากคนที่ใช้ถังเหล็กคั่วแก๊สมาตลอดสะดวกขึ้นมากแต่เร็วเร็วกว่าที่คิดเยอะมากจากนี้ไปก็น่าจะต้องศึกษากันอีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าไงก็ต่อไปเนี่ยคงจะมีคลิปถ้าเป็นอย่างของต่างประเทศก็จะเรียกว่า roast along นะฮะหรือคั่วไปด้วยกันต่อไปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับจะหาเม็ดจากหลายๆแหล่งมาทดลองคั่วให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ